บ้านบ่ได้อยู่นี่สิได้มาเบิ่งมาร้านค้า บักอันนี้น้อยๆบักอิหยังอะ ป้ายบ่
นั่นล่ะก็เห็นเนี่ยล่ะเพิ่นโศกอีหยังสม
อืม
เพิ่นสมเลือดติดกับผนังที่บ้านน่ะ
อ๋อครับ
กับพักลูกพระหลานไปเบิ่งหมอลำนอกปีทั้งปีบ่เคยอันนี้ ตอนที่มานี่ก็เห็น รถตำรวจมาเพิ่นก็
แต่ว่า
บ้านพี่น้องงั้นล่ะนี่
อ๋อเป็นบ้านใครพ่อเนี่ย
หลังจากนั้น บ้านของลูกป้า อยู่เทิงรถ
อ๋อ เข้ามาอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
แม่น
ครับสภาพศพเป็นยังไงพ่อ
สภาพศพก็คือ <laughs> ยิงทั้งกะงอน สอดป้องหน้าผาก
ท้ายทอยเนาะ
ครับ
อืม
ยิงสายร้อย
ครับมีใครอยู่ด้วยกับน้องเขาไหมพ่อที่โดนยิง
มันบ่มีนะนี่เขาก็บ่ฮู้นะ
เขานั่งอยู่คนเดียว
สิแม่นล่ะคือพ่อ
ทำไมมาอยู่เงียบๆตรงนี้อะพ่ออยู่ตรงมุมตรงเนี้ย
นั่นดีล่ะก็งึดอยู่
อืม
ไอ้อะไรก็มายิงกันใส่เฮือนเขาอยู่ว่า
อ๋อก่อนเกิดเหตุเป็นยังไงพ่อได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
บ่ได้ยินได้ยินแต่เสียง เครื่องกับอันนั้นล่ะมันได้ยินเสียง เขาจุดพลุนำ
โอ้ตอนช่วงโดนยิงใช่ไหมพ่อ
เอ้ย
ตอนช่วงจนไอ้ยิงเนี่ยคาดว่ามีเสียงพลุใช่ไหมพ่อ เป็นช่วงเสียงพลุ
แม่น ไอ้ช่วงอัน นั้นเขาก็เปิดเครื่องแห้งนำ
อืม
เปิดเครื่องแห้งคนก็สิบ่ คนก็สิบ่ฮู้
ครับ